สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ทาโร่ โหราศาสตร์ แล้วก็ personal finance นะครับผมการลงทุนส่วนตัวของผม ต้องการปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า เช่นเดียวกันสำหรับตัวสร้อย Rose Quartz นะครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วนะ ตอนแรกคิดว่า จะเริ่มส่งได้ตอนเดือนเมษายนนะครับผม แต่ว่าคิดว่าน่าจะส่งออกจากอเมริกาเนี่ยประมาณวันที่ สิบห้า นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีพอดีนะครับผม มีนาคมนี้นะครับผม สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาหรือต้องการทราบรายละเอียดก็แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม เส้นสร้อย Rose Quartz นะฮะ โอเค ชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภ ว้าว โอเค คุณได้ Queen of Wands นะฮะ Queen of Wands เป็นสถานการณ์ที่ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ จับเงินได้เงินจับทองได้ทองนะฮะ ผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะหยิบความสำเร็จ จะประสบความสำเร็จนะฮะ พลังงานของดาวพฤหัสเนี่ยส่งผลต่อตัวคุณเอง ในช่วงนี้อย่างรุนแรงนะฮะ <laughs> Queen of Wands เป็นสถานการณ์ที่ผมคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วนะฮะ คุณเองพยายามอีกนิดนึง คุณเองจะได้ผลลัพธ์ที่ผมรู้สึกว่าเท่าทวีคูณ Queens เนี่ยหมายถึงเท่าทวีคูณ หมายถึงความมั่นคง Wands เนี่ยหมายถึงสิ่งที่คุณเองปรารถนา ในช่วงเวลานี้เนี่ยส่วนไหนที่ตัวคุณเองทำอยู่แล้ว แล้วยังไม่ออกดอกออกผลนะ ผมรู้สึกว่าในในในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะโตแบบก้าวกระโดด จะเจอโชคลาภ จะเจอความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพราะว่า Queen of Wands เนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ย สะสมสั่งสม ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสะสมความพลังงานเรื่องของการเงินของคุณ ความมั่งคั่งของคุณ prosperity ของตัวคุณในสถานการณ์นี้ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า สำหรับสัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะไปอยู่ในโพเดียม ไปอยู่ในสปอตไลท์ ไปอยู่ในจุดที่ ทุกคนเองจับจ้องตัวคุณเองนะครับ โอเคไหม <laughs> โอเคสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันจะเป็นสัปดาห์ที่ ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างโดยที่คุณเองรู้สึกลึกๆว่ามันน่าจะใช่แต่มันยังไม่มีสถานการณ์หรือยังไม่มีหลักฐานยังไม่มี evidence อันไหนที่บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันจะออกมาเป็นจริงนะครับคุณเองจะต้องเชื่อมั่นในความ รู้สึกของตัวคุณเองนะฮะถามว่าทำไมนะครับผมเพราะว่า ในวันที่สิบเนี่ย ดาวจันทร์นะครับผมดาวจันทร์เนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรดี New Moon นะฮะดาวจันทร์จะอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเขาเรียกว่า New Moon ในราศีอะไรครับในราศี New Moon in Pisces นะครับผมก็คือ ดาวจันทร์จะสถิตอยู่ในราศีมีนซึ่งดาวจันทร์ที่จะสถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ย New Moon หมายถึงสิ่งที่ตัวคุณเองต้องเริ่มต้นอะไรบางอย่างสิ่งที่อยู่ในเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรู้สึกเป็นดาวแห่ง intuition หรือว่าสัญชาตญาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันจะยังไม่มีหลักฐานใดๆว่าสิ่งที่คุณเองตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณเองจะทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะแต่ว่าให้คุณ trust ให้คุณเชื่อนะครับผมคือถ้าหมอปองบอกว่าดาวจันทร์อย่างเดียวเนี่ยหมอปองก็อาจจะไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดาวแวดล้อมที่แน่ๆมีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีมีนนะครับผมอันอันที่สองนะดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีมีนนะฮะแล้วก็ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยผมรู้สึกว่า ดาวเสาร์เนี่ยเขาตั้งคำถามตัวคุณเองตั้งคำถามกับตัวคุณว่าเอ๊ะไอสิ่งที่คุณเองคาดหวังไว้สิ่งที่คุณเองตั้งเป้าไว้เนี่ยแล้วจะอะไรแล้วจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไรเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งขั้นตอนเป็นดาวแห่งระเบียบการเป็นดาวแห่งสเต็ป นะหรือกระบวนการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคำถามลึกๆข้างในจิตใจของตัวคุณว่าไอสิ่งที่คุณเองพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จอะแล้ว เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คุณเองจะเดินไปอย่างไรคุณจะทำอย่างไรให้มันสำเร็จหรือผมรู้สึกว่ามันจะมี วิธีการสำหรับใครที่พยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ให้สำเร็จเนี่ยมานานแล้วนะ แต่มันยังไม่ได้สักทีหรือว่ามันยังไม่สำเร็จสักทีเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรดีมันจะมีสัญญาณหรือมันจะมีสิ่งบอกเหตุลางบอกเหตุหรืออะไรบางอย่างที่ไกด์ให้คุณหรือแนะนำให้คุณเดินไปในทางนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวดาวเสาร์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นวิธีการนะคุณเองอาจจะมองสิ่งว่าอ๋อโอเคเออฉันอยากจะไปทำงานต่างประเทศแต่คุณเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงในช่วงเวลาสัปดาห์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณเองจะได้รับเหมือนกับเส้นทางแนวทางนะครับผมแต่ว่าคุณเองอาจจะต้อง เชื่อมั่น ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างขัดแย้งกันเพราะว่ามันดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรือมันดูเหมือนว่ามันจะไกลจากสิ่งที่คุณเองเป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าอย่างที่บอกว่า คือ เวลาเราพูดถึงราศีมีนหรือ Pisces เนี่ยมันหมายถึง dreamy มันหมายถึง vision mission ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ มันเป็น สถานการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยได้สัมผัสนักในในช่วงช่วงหนึ่งหรือว่ามันเหมือนกับเขาเรียกอะไรดีมันเหมือนแบบเป้าหมายสูงสุดในสถานการณ์ของคุณเป้าหมายสูงสุดในชีวิตมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณว่าตัวคุณเองเนี่ย คือ คุณอยากจะเดินหน้ากับเขาแต่คุณไม่รู้จะทำยังไงคุณอยากจะตัดสินใจไปกับเขาแต่คุณไม่มั่นใจในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณพลังงานของคุณมันเข้ากันเข้า energy กับของเขาได้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรดีมันเหมือนกับจะมี แม่ อ่ามีแม่กุญแจมีลูกกุญแจแล้วไขแล้ว ถ้าตัวแม่กุญแจกับลูกกุญแจเป็นเป็นคู่ของมันเนี่ยเออมันเป็นคู่ของกันมันก็จะไขแล้วมันก็จะ ปลดล็อกออกมานะครับผมพอปลดล็อกออกมาเนี่ยมันเหมือนผมรู้สึกว่าในภาพของผมที่ผมเห็นนะมันเหมือนเป็น หีบเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ถูกล็อกกุญแจไว้ที่ถูก เก็บไว้ที่ถูกรักษาไว้นะผมรู้สึกว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ ตัว กุญแจที่เกิดขึ้นจากตัวคุณแล้วปลดล็อกไอ้ตัวศักยภาพนั้นปลดล็อกโอกาสนั้นออกมานะครับผมนอกจากนั้นยังไม่ใช่แค่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะฮะและดาวเสาร์ที่ที่อยู่สถิตอยู่ในราศีมีนยังมีดาวเนปจูนนะ <laughs> พอพูดถึงเนปจูนเนปจูนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรดีผมรู้สึกว่าเนปจูนเนี่ยเป็นเป็นดาวที่ บ่งชี้สิ่งที่ไม่ได้อยู่ใน physical realm ของเราไม่ได้อยู่ในไม่ได้จุดไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นที่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเป็นสิ่งที่เราพบเห็นอยู่ได้ทุกๆวันทั่วๆไปไม่ใช่ไม่ใช่มันเดนเป็นลักษณะที่ คุณเองมอง ไปในอนาคต คุณเองมองไปในเขาเรียกอะไรดีไปในภาพภาพวาดฝันของคุณน่ะคราวนี้มันก็เป็นลักษณะที่พอพอ เนปจูนกับดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ร่วมกันคนหนึ่งพูดถึงเรื่องของจินตนาการและอีกคนหนึ่งพูดว่าแล้วจะทำยังไงแล้วจะทำยังไงไอ้สองถ้าถ้าพูดถึงดาวเสาร์กับ Saturn แล้วก็เนปจูนเนี่ยเป็นคนหรือเป็นเพื่อนเรานะมันก็จะเหมือนกับอีกคนนึงเนี่ยพูดฝ่ายความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเองนะครับผมและอีกคนนึงบอกว่า อ่าแล้วจะทำยังไงแล้วจะทำไงให้มันเกิดขึ้นแล้วจะทำไงให้มันเกิดขึ้นไอ้สองสิ่งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณจูนกันติดไอ้สองคนนี้ถ้าเกิดดาวเสาร์กับดาวเนปจูนเนี่ยมันคุณมันคุยกันติดหรือว่าคุณเองสามารถ trigger หรือคุณสามารถ เขาเรียกอะไรดีนั่งสมาธิเพ่งจิตภาวนาเนี่ย moment เนี้ยเป็น moment ที่ถือว่าใหญ่มากๆสำหรับตัวคุณเพราะว่าคุณเองจะปลดล็อกเอ่อศักยภาพที่มันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะเออผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องของศักยภาพเรื่องของการงานของคุณศักยภาพเรื่องของคู่ของคุณความสัมพันธ์ของคุณคือเหมือนกับเข้าไปเข้าไปสู่ใน อีกอีกห้องห้องหนึ่งอีกบันไดอีกขั้นหนึ่งใน ผมมองเห็นมันเหมือนกับเป็น โถงเป็นฮอลล์ใหญ่ๆในโรงแรมผมผมผมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเหมือนกับแค่แค่ประตูเข้าไปแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนฮอลล์ใหญ่ๆผมผมเห็นภาพมันเหมือนฮอลล์ใหญ่ๆเวลาคุณเข้าไปงานแต่งงานของของใครก็แล้วแต่ <laughs> ของเพื่อนหรือว่าของตัวคุณเองก็แล้วแต่นึกถึงฮอลล์ใหญ่ๆหรือว่าแต่ว่าผมมองว่ามันเหมือนแบบเป็น Asian Hall มันเป็นเหมือนกับ โถงใหญ่ๆในในอียิปต์โบราณเนี่ยอันนี้คือภาพที่ผมเห็นเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่แปลกไปจากสิ่งที่คุณพบเจอแล้วก็มันเป็นโอกาสครั้งใหญ่มากๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเองจะสัมผัสพลังงานนี้คุณเองจะต้องเปิดตัวเข้าไปใน สังคม community หรือว่า บุคคลที่ที่ไม่ได้อยู่ใน เห็นหน้าเห็นตาในในปัจจุบันน่ะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเองไปกินเลี้ยงคุณเองไป งานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีคนอยู่แล้วคุณเองไม่ได้รู้จักเขาสักเท่าไหร่แต่คุณเชื่อมั่นว่าคุณเองเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ใน ในชั่วชีวิตนี้เออผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมถามว่ามันถึงขนาดนั้นเลยเหรอคือเนปจูนเนี่ยเป็นดาว เคราะห์วงนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเนปจูนจะสถิตอยู่ในราศีหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานมากแปดสิบเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อเจ็ด เอ่อสิบสองปีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่านานถึงจะไม่นานเท่ากับพลูโตแต่ก็นานใกล้เคียงกันก็คือเนปจูนเนี่ยจะโคจรใช้เวลาทั้งหมดแปดสิบสี่ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสถิตอยู่ใน ราศีสีหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดปีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะฮะซึ่งพลูโตเนี่ยจะสถิตอยู่ในราศีหนึ่งประมาณยี่สิบปีเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่นานยิ่งกว่านะฮะคราวนี้ สิ่งที่ผมมองว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับสำหรับ ดาวในช่วงนี้เนี่ยนอกจากราศีมีนนะเราพูดถึงราศีมีนไปเรียบร้อยแล้ว มันมี ราศีเมษดาวราศีเมษที่สถิตอยู่ในช่วงนี้ก็คือมีดาวพุธนะครับผมแล้วก็มีไครอนคือดาวพุธกับไครอนนี่เป็นเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างชัดเจนจากจักรวาล หลายๆคนนะฮะที่ติดตามเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครสามารถสื่อได้ถึง คือเขาเรียกอะไร sensitive กับพลังงานจักรวาลเนี่ยคุณเองจะสื่อได้ถึงความต้องการอย่างแรงกล้าในจิตใจของคุณในช่วงเวลาในสัปดาห์นี้ว่าคุณเองอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปคุณไม่แน่ไม่มั่นใจว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมแต่คุณเองก็ยังอยากจะทำอยู่ดีในลักษณะนั้นนะครับผม แล้วด้วยความที่ไครอนเนี่ยไครอนอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์มันเหมือนเป็นกุญแจใช่ไหม ซึ่งไอ้กุญแจเนี้ยก็คือกุญแจที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการ trial and error การทดลองการทำอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองอ่ะไม่ได้เคยทำมาแล้วก็ เป็นการทดลองที่ถ้าสมมุติว่าประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะปลดล็อกหรือคุณจะเข้าถึงศักยภาพที่ที่ที่สำคัญมากๆที่จะเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณนะครับผมอีกส่วนหนึ่งที่จะพูด ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับผมก็คือ ดาว อังคารกับดาวศุกร์นะฮะอยู่ในราศี กุมภ์ดาวอังคาร กับดาวศุกร์เนี่ยเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะลิ้นกับฟันนะฮะ <laughs> คือสำหรับใครที่ มีแฟนนะฮะหรือสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย พลังงานนี้จะค่อนข้างที่จะสื่อสารกับคุณอย่างอย่างชัดเจนเลยเวลา สองพลังงานนี้สถิตอยู่ในราศีกุมเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ ผมรู้สึกว่าจะมีการพูดคุยจะมีการตกลงนะครับซึ่งบางส่วนของพวกคุณเนี่ยถ้าเกิด ต่างฝ่ายต่างเอาแต่ มุมมองของตัวเองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวอังคารที่เป็นพลังงานที่เหมือนกับเฮ้ยฉันแอคฉันต้องทำฉันต้องลงมือส่วนดาวศุกร์เนี่ยเป็นลักษณะที่ฉัน ฉันรู้สึกอย่างนี้ฉันอยากได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำกับความรู้สึกเนี่ยอยู่ในตัวคนเดียวกันเนี่ยอาจจะแยกกันนะฮะบางทีมันอาจจะเจอสถานการณ์ที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าอยากจะทำอย่างเงินอย่างหนึ่งหรือใจจริงๆแล้วใจอยากจะทำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นสถานการณ์นี้สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยผมแนะนำโดยในสภาวะที่ดาวอังคารกับดาวศุกร์อยู่ใกล้กันเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการ ฟังความทุกๆข้างนะครับผมเอออย่าเพิ่งประเขาเรียกอะไรอย่าเพิ่งปักใจอย่าเพิ่งตัดสินใจโดยความรู้สึก ของตัวคุณฝ่ายเดียวหรือความรู้สึกของของ partner ของคุณเป็นฝ่ายเดียวนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะสร้างปัญหาได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่ง battle เป็นดาวแห่งการสู้รบความขัดแย้งนะฮะพอมาอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันกับดาวศุกร์เนี่ยก็อาจจะสร้างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใน ความสัมพันธ์ได้นะครับผมอีกอันนึงที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้เนี่ยนะฮะเพราะเขาเขาอยู่นานแล้วพูดถึงเขาบ่อยมากก็คืออะไรครับคือดาวพลูโตนั่นเองดาวพลูโตในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่ามันจะ square กับดาวเอ่อโทษทีกับไครอนนะฮะในราศีเมษเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า พลูโตเนี่ยเป็นเป็นเป็นพลังงานที่มันคุณจะรู้สึกว่าไอความพยายามของคุณเนี่ยมันจะมันจะต้องเขาเรียกอะไร push to the limit คือไปให้ถึงที่สุด นะฮะคุณเองถึงจะประสบความสำเร็จมันเหมือนกับ มีคนเอา ตัวแม่กุญแจเอาเอาแม่กุญแจที่ผมบอกนะเอาไปซ่อนเอาไปแอบไว้คือปกติหากุญแจที่จะไขแม่กุญแจอันเนี้ยให้เจอเนี่ยยากอยู่แล้วนะครับผมแล้วมันมีคนเอาแม่กุญแจเนี่ยไปซ่อนก็คือพลูโตเนี่ยแหละเอาแม่กุญแจไปซ่อนคือพลูโตในความรู้สึกตรงนี้ของผมผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนเป็นแบบ เมื่อมันอยู่ใน เมื่อมันอยู่ในราศีกุมเนี่ยมันเหมือนกับ as above so below เหมือนกับ ฟ้ากับดินเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับผมสวรรค์กับนรกเนี่ยเชื่อมต่อกันแล้วผมคิดว่า ตัวพลูโตแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเขาเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะคิดย้อน contrarian นะครับผมถามว่าทำไมคือปกติเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเรานึกเรานึกถึงภาพของอะไรดีถ้าเราพูดถึงพลูโตเราอาจจะนึกถึง the death ใช่ไหม the death card ใช่ป่ะใน tarot card เนี่ยแต่ว่าพลูโตเนี่ยยังหมายถึงคือความคิดที่ตรงกันข้ามกันเช่น คิดว่าการเกิดเนี่ยปกติเป็นการเริ่มต้นใช่ไหมครับแต่ว่าพลูโตด้วยพลังงานของพลูโตเนี่ยจะจะกลับดำเป็นขาวก็คือ คิดว่าการตายเนี่ยเป็นการเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมคือถือว่ามันเป็นเขาเรียก as above so below as within so without นะครับผมถ้าถ้าใคร เคยอ่านบทความที่ผมเขียนไว้ในในช่องเนี่ยนะฮะหรือว่าดูคลิปบางคลิปที่ผมพูดถึงเนี่ยคุณจะเข้าใจว่า as above so below ก็คือหมายถึง as above ก็คือสวรรค์นะครับ so below ก็คือ underworld หรือว่านรกนั่นเองนะครับผม as within so without เมื่อไหร่ที่คุณเอง เชื่อมต่อหรือ connect กับสภาพจิตใจของตัวคุณนะฮะ จักระต่างๆของตัวคุณเองกับพลังงานจักรวาลที่เขาสื่อมาปล่อยให้มันเป็นไปตามที่พลังงานจักรวาลไกด์มานะฮะเพราะว่าผมบอกเลยว่าเมื่อดาวต่างๆเนี่ยอยู่ในธาตุลมเมื่อดาวต่างๆที่อยู่ในธาตุน้ำเนี่ย ถือว่า powerful มากๆหรือว่าพลังงานค่อนข้างเข้มแข็งมากๆเราจะต้อง ใช้ประโยชน์ตรงนั้นให้ได้นะครับผมโอเคและนั่นคือพลังงานของโหราศาสตร์ของสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะผมรู้สึกว่ามันฉายภาพสิ่งที่คุณ คาดหวังวาดฝันไว้นะครับผมแล้วคุณเองจะต้องพยายามจนถึงจุดที่สิ้นสุดนะผมรู้สึกว่ามันจะสำเร็จในขณะที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วยอมแพ้รู้สึกว่าไม่ไม่เอาแล้วไม่ไม่เอาก็ได้ไม่ไม่ไม่ทำแบบนี้ก็ได้พอแล้วเหนื่อยแล้วอะไรลักษณะนั้นนั่นแหละตัว hidden นะฮะตัว ขุมสมบัติหรือว่าความลับที่คุณเองจะใช้ลูกกุญแจไขแม่กุญแจนั้นนะจะเปิดเผยแล้วผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือดาว พฤหัสที่สถิตอยู่ในราศี พฤษภในตอนนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จปกติเนี่ย เวลาเกิดสิ่งที่ท้าทายแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ใน ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนหรือว่าพลูโตก็แล้วแต่ที่อยู่ในราศีมีนแล้วก็อยู่ในราศีกุมต่างๆเนี่ย มันมักจะสร้างความไม่แน่นอนแต่ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้มันสร้างความไม่แน่นอนในเชิงบวกในเชิงที่ผลักดันให้ตัวคุณไปเป็น คุณในเวอร์ชันในรูปแบบตัวตนของคุณที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับผมโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ ล็อกอินสำหรับใครที่เชื่อมต่อเข้าถึงพลังงานนี้นะครับผมก็แต่อยากปรึกษาเพิ่มเติมหรือว่าอยาก unlock energy ของตัวคุณก็ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์หมอปองได้นะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า อ่าโอเค แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของการลงทุน personal finance ของผมนะฮะอ่าอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาปันผลใช่ไหมแล้วตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัว Bitcoin Cryptocurrency นะถ้าใครไม่รู้จักเนี่ย Bitcoin ทำ ราคาสูงสุดทะลุ high เดิมนะฮะหรือสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก all time high นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะเจอว่า อันที่หนึ่งเลย ตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยจะถูกดูดนะเพราะว่าอะไรพวกนี้เงินเนี่ยมันก็จะไหลไปอันที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่ผมคิดก็คือ เวลาบิตบิตคอยใกล้หรือเข้าใกล้ตัว all time high ในสถานการณ์นี้ผมเชื่อว่ามันจะทะลุ all time high แน่นอนแต่ว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะดูดเงินจากตลาดอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นจะตกซึ่งมันสอดคล้องกับหลายๆส่วนก็คืออย่างตลาดหุ้นไทยเนี่ย หุ้นมันก็จะตกเพราะว่า เขาเรียกอะไรดีเงินมันถูกดูดนะมันเหมือนกับ ลูกโป่งอ่ะบีบตรงนี้โป่งตรงนู้นอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจะถูก ดูดเข้าไปในตลาดคริปโตก็คืออย่างที่บอกว่าคริปโตเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่เป็น world class หรือว่าเป็นระดับโลกเพราะว่ามา มันลิงก์กันทั่วโลกมันไม่ได้เป็นราคาที่ขึ้นอยู่ณในประเทศใดประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ Bitcoin all, all time high เนี่ยผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วตามสถิตินะ ตลาดหุ้นจะลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หาโอกาสที่จะเข้าช้อนซื้อนะลองมองดีๆว่าตัวคุณเอง position เรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นยังไงนะพร้อมกับผมรู้สึกว่ามันประจวบเหมาะกับหุ้นหลายๆตัวใน ในตลาดหุ้นเนี่ยมันปันผลใช่ไหมพอปันผลปุ๊บราคาส่วนใหญ่มันจริงๆแล้วปันผลเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกตายตัวหรอกว่าราคาหุ้นน่ะมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะคงที่คือมันเป็นไปได้หมดแต่ว่าถ้าเกิดมันลงหลังจากปันผลแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะลงประมาณประมาณนะไม่ได้การันตีแต่มันจะประมาณ จำนวนเงินที่เขาปันผลเช่นสมมุติว่าหุ้นมันหนึ่งบาทแล้วมันปันผลมาสิบสตางค์ราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถ้าพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมันก็เหมือนกับตัวคุณเองปกติช้อนซื้อก่อนก่อนขึ้นปันปันผลใช่ไหมก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี ใช่ไหมใช่แล้วถูกต้องครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหุ้นบางตัวอย่างเช่น หุ้นตัวหนึ่งที่ผมถืออยู่นะฮะสำหรับสมาชิก Platinum จะรู้อยู่แล้วว่าผมถือหุ้นตัวอะไรอยู่นะครับเพราะว่าผมจะแชร์ไว้ใน ชุมชนของช่องระดับสมาชิกของระดับ Platinum นะฮะ หุ้นตัวนี้ขนาดปันผลแล้วเนี่ยมันยังขึ้นต่อ <laughs> เออคืออย่างที่บอกว่าตัวปันผลเนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าราคามันจะลงเสมอนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพื้นฐานของหุ้นนั้นไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเนี่ยเวลามันปันผลแล้วพื้นฐานเท่าเดิมนะฮะมันก็จะลงหรือว่าถ้าเกิดหุ้นนั้นเนี่ยปรากฏว่าปันผลแต่ว่าราคามันอาจจะลงมากกว่าราคาที่ปันผลอีกด้วยซ้ำอย่างเช่นหุ้นราคาหนึ่งบาทปันผลสิบสตางค์หรือจุดหนึ่งบางทีมันอาจจะลงไปถึงจุด แปดห้าหรือแปดสิบห้าสตางค์หรือลงไปที่แปดสิบสตางค์ก็เป็นได้เพราะอะไรเพราะว่าพื้นฐานบางอย่างหรือว่ากำไรบางอย่างที่นักลงทุนรู้สึกเนี่ยมันอาจจะสะท้อนราคาที่ เป็นจริงอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับผมก็ในช่วงเวลานี้ถ้าผมจะบอกนะก็คือถ้าหุ้นพื้นฐานดีผมก็จะเก็บสะสมนะฮะสำหรับสมาชิกแพลทินัมก็จะรู้แหละว่าผมลงทุนในหุ้นตัวใดบ้างนะฮะผมเอาไปโพสต์ไว้นะสำหรับ สมาชิกโกนะครับผมคุณดูคลิปก่อนใครสำหรับสมาชิกไวโกเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของ เรียนรู้เรื่องของพลังงานไพ่ทาโร่หรือว่าพลังงานของ โหราศาสตร์เนี่ยไปพร้อมๆกันนะฮะก็จะให้ความรู้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าผมสอนไหมนะฮะผมสอนในสมาชิกโกไว้ไว้โกนะครับไว้โกเออสมาชิกไว้โกนะฮะจะได้เข้าถึงเนื้อหาที่ผมอธิบายเพิ่มเติมว่าอ๋อโอเคดาวลักษณะนี้เป็นยังไงนะฮะเพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อนะครับผมแล้วสำหรับใครที่สนใจปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะฝากไว้สำหรับสร้อย Rose Quartz นะครับผมมีแค่สิบเส้นเท่านั้นนะเพราะว่าผมไม่ใช่คนขายสร้อย <laughs> ผมเป็นนักโหราศาสตร์นะครับในตอนนี้นะแล้วก็เป็น วิศวกรนะครับ <laughs> โอเคอ่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้